โอ้หมดเลยครับตรงนี้
แปลกๆนะครับแปลกๆนะ
ลงมาเลยครับลงมาเลยครับจอดตรงนี้ลงเลยครับ ลงเลยลงเลย
โบกแล้วโบกเลยโบกมาแล้ว เดี๋ยวผมพาไป เที่ยวครับ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
ที่ไหนคะ
เจ็บมากปะ
เจ็บอะค่ะเจ็บ
แถวนี้ครับ
คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับพี่
ไม่รู้ครับบอส
ใช่ครับอันนี้พี่รู้จักเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับ
โบกยับเลย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่อเรียกยากอ่ะ
รู้จักสาวทุกคนเลยไหมเนี่ยพี่
ชื่อเรียกยาก
สาวพี่โคตรเยอะ
ชื่อจิ
เยอะจริงพี่
จิเฉยๆก็ได้จิ ใช่ครับ
จีกับอะไรฮะ
ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยแก๊งนักเรียน
จีกับมิเหรอครับรวมกันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอดาลิน
อ๋อชื่อดารินชื่อดาริน
อ๋อครับ วันนี้มีเวลาว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
เดี๋ยวผม
มา
มีงานมาเสนอ
มีงานมาเสนอ
สนใจไหมครับ
งานวันนี้เหรอ
ลองเสนอก่อนได้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวผมเรียก ผู้จัดการร้านมาให้ ได้ไหมครับ
โอ้โห คุ้นๆนะ
คุ้นเหรอครับ
เราไม่ใช่เราต้อง train ก่อนไหมทำงานอะไรอะคะ
คอสเพย์ครับเป็นลิง
โอ้ งานถนัดไอ้ดาลินดาลินเลยครับพี่
แหม
นี่คิดไปถึงไหนครับเมื่อกี้ผม ที่ผมบอกว่าจะติดต่อผู้จัดการร้านนี่คือคิดไปถึงไหนครับ
ไม่ได้คิดเลยพี่ไม่ได้คิดเลย
อ๋อ
ใช่
ไม่บอกว่าคุณนี่คือคุณที่ไหนครับที่ไหนเคยจ้างเหรอเป็นลิง
ไม่ ไม่มี
เอางี้จ้างตีพุงน้องผมได้ไหมครับ
ตีพุง
ครับ
ชั่วโมงละกี่บาท
ชั่วโมงละ20,000
20,000เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าต้องตีให้ครบนะครับถ้าตีแบบไม่ครบเวลาคือไม่จ่ายนะครับ
ตีให้ครบเวลา
ใช่ครับ
งานถนัดเลยครับรังแกคนเนี่ยชอบ
บอสครับนักเรียนที่มาทัศนศึกษานี่พร้อมแล้วครับ
เรามาทัศนศึกษาแจกของหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวมา
จะมาเล่นสวนสนุก
จะไปต่อแถวด้วยได้นะ
พอจะมาเล่นสวนสนุกพี่ต้องไปคุยครับ
ต่อแถวทำอะไรอะพี่ครับ
ต่อน้องครับอย่าสงสัยครับเดี๋ยวจะเป็นลิงนะไม่เป็นลิงไหมล่ะ
ไม่เอา
โอเค
ก็นี่คือสวนสนุกของพี่ผมไง
ต่อแถวแล้วต่อแถวแล้ว
คุณต้องคุยครับ
ต่อแถวค่ะคุณครู
ครับแถวตอนเลือกครับ
เนี่ยก่อนเราจะรับตั๋วรับอะไรจากอาจารย์นะฮะจากเนี่ยเจ้าของอันนี้เจ้าของสวนสนุกนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีกันได้ยังครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครู
โอ้โห พี่ไม่เรียกให้ผม
สวัสดีค่ะ
ผมไม่เรียก
พูดพร้อมกันได้ไหมครับสวัสดีครับคุณครูครับแบบเขาเป็นเจ้าของสวนสนุกเลยนะ
หัวหน้าห้องอยู่ไหนครับหัวหน้าห้อง
เดี๋ยวเขาให้ตั๋วฟรีครับเล่นเขาเล่นฟรี
หัวหน้าห้องสั่งหน่อยครับสวัสดีคุณครูพร้อมกันนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้
เรียนอยู่สถาบันไหนจ้าพี่อยากไปเรียน
ใจนะพี่ชายใจนะพี่ชาย
เมื่อกี้ อาจจะหลุดทรงไปหน่อยครับ
ป้อนด้วยนะพี่ป้อนเด็กๆด้วยนะพี่
ได้ครับ อันนี้เราจะเอาอะไรครับเราเอาไปเล่นเครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่าตั๋วครับบอสค่าตั๋ว
อ๋อได้ครับเลขอะไรครับเลขอะไร
328ค่ะ
โปโลไปรอเสิร์ฟขนมไปเอาขนมมารอเสิร์ฟให้
ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวเสิร์ฟขนมให้เด็กๆนะ
หนูชื่ออะไรครับคนนี้คนแรก
ชื่อเซรีนค่ะ
ไหนไหนไหนลองแบบ เอ้ยทากะพี่ชื่ออะไรวะ
อะไรนะครับพี่
พี่ชื่ออะไรวะน้องพี่ลืมแล้วเมื่อกี้
ไมเคิลครับ
อ่า เรียกลองเรียกชื่อพี่ว่าไมเคิลสิน้อง
พี่ไมเคิลค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เขาไอ้นี่ครับมันเป็นวัฒนธรรมครับแถวตะวันออก
อ๋อ
เป็นวิธีรับไหว้ครับวิธีรับ
โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปรอเพื่อนด้านหลังได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
รับขนมด้วยครับน้องๆรับขนมด้วยครับก่อนเข้างาน
เอาไปครับ
พี่ไมเคิลอย่าลืมรับไหว้นะครับคุณอะ
ครับผมเลขฮะ
น้องเจ็บตรงไหนหรือเปล่าน้องเดี๋ยวพี่จัดการให้นะจริงๆอ่ะ
น้องๆรอแถวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ไปคุยด้วยนะรอแถวนี้แหละเราเรียกอะไรครับเราเรียกอะไรชื่ออะไร
หนูชื่อเจสซี่ค่ะ เลข527
ป้อนก่อนสิทำยังไงทำยังไงก่อน
นี่ครับ
คืออะไรคืออะไร
อุ้ยขอบคุณค่ะ ป่าไม่เข้า
โอ้โห อันนี้รับไหว้ครับวิธีรับไหว้นี่วิธีรับไหว้ครับ
อะไรแล้วครับผม ไหนลองเรียกพี่ว่าไมเคิลสิ
พี่ไมเคิลค่ะ
โอ้โห เลขอะไรจ้าคนสวย
542ค่ะ
พี่วันนี้พี่วันนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่ไมเคิลครับลืมรับไหว้ครับพี่
ด้านหลังเพื่อนด้านหลัง
น้อง มาขนมด้วยน้องมาขนมด้วย
เฮ้ยโอ้โหวันนี้ ปาดเปรียวเคี้ยวโปเต้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพุดดิ้งค่ะ
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหพุดดิ้งเหรอครับ
หนูยังไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
หวานหรือว่ามันครับ
รอไปหนึ่ง
ลองได้ค่ะน่าจะทั้งคู่นะคะ
โอ้ โอเคครับเลขอะไรครับเลขอะไร
เลข
ลูกโป่งไปนะ
131ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนลองเรียกชื่อพี่สิ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ไมเคิลครับ
พี่ ไมเคิลค่ะ
น้อง แบบผู้ใหญ่ให้ของอะน้องผู้ใหญ่ให้ของอะ
พี่ไมเคิลค่ะ
ขอบคุณนะคะอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะคะพี่ไมเคิลค่ะ
อยากให้ทั้งคืนเลย
รับไหว้ด้วยพี่รับไหว้ด้วย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องต่อแถวรอเลยครับข้างหลังอะรอเลย
อันนี้คือแจกตังค์เด็กไปเล่น สวนสนุกครับ
แจกตังค์พี่แจกขนม
อ๋อ
อันนี้ชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่อชูก้าค่ะ
โอ้โหหวานไหมครับชูก้าอันเนี้ย
ลองชิมดูไหมคะ
สัญญาเลยครับ
ว่า
ถ้าได้ชิมเนี่ย
จะ
เดี๋ยวรอด
ตรงนี้คนเยอะครับตรงนี้เด็กเยอะครับตรงนี้เด็กเยอะใช่ครับตรงนี้เด็กเยอะ
โอเคค่ะ
เลขอะไรนะครับเลขอะไรนะ
เลข490ค่ะ
นี่นะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ้ยน้องทากะเอาดิทากะ
พูดชื่อด้วยได้ไหมครับเวลาขอบคุณ
พี่ไมเคิล
นะครับพี่ไมเคิล
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เอออันนี้รับไหว้ครับอันนี้รับไหว้มันเป็นวิธีรับไหว้น้อง
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
แถบตะวันตกเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ
ใช่ครับพี่มาจากตะวันตกครับ ครับชื่ออะไรครับคนสวย
ชื่อนานะครับ
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ได้เลยครับเลขอะไรครับ
เลข939ครับ
คนนี้ต้องไหว้สวยแน่เลยพี่
น้องนานะเอาลูกโป่งหรือเอาลูกอะไรจ๊ะ
ไหว้สวยครับเนี่ยเรา
ต้องไหว้สวยแน่เลย
ก็ต้องลองดูอะครับ
แบบ
โอ้ย
ถ้าผู้ใหญ่ให้ของให้เราต้องทำไงครับ
ไหว้ให้ดูหน่อย
พี่ไมเคิล
ก้มก้มหว่ะน้องเวลาเวลาไหว้
เฮ้ย งานฟรีเบาๆหน่อยน้องงานฟรีเบาหน่อยเฮ้ยงานฟรีเบาหน่อย
เอ องานฟรีวะน่ะ
เออแม่งเสียงดังไม่หยุดเลยอ่ะ
โชว์ไปน้องพี่โชว์ไป
บ้าไปครับคนสวย ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมียวจิค่ะ
เป็นแมวเหรอครับ หรือว่าเมจิ
ครับพี่ชาย
เมียวจิครับ
แมวนี้น่ารักไหมครับหรือว่า
ไอ้กล่อง
น่ารักครับเงา
ใครให้ลูกโป่งครับ ใครให้ลูกโป่งครับ ใครให้ลูกโป่งครับ
บุรพาขึ้นเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลข698ครับ
แจกขนมเด็กๆเป็นว่าเล่น
ขอบคุณด้วยนะน้องขอบคุณโชว์ไปครับขอบคุณโชว์ไป
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ daddy
โอ้โห
โอ้โห daddy daddy เลยเหรอ
โห daddy
อยู่เป็นได้นี่
อันนี้ sugar daddy เหรอครับฮัลโหล
นี่ครับคนสุดท้ายเลขอะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ยฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย
จาเมล
เขาเขินนายอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
นายหล่อ
จาเมลค่ะจาเมลจาเมล
จาเมลเหรอครับเลขอะไรครับจาเมลเลขอะไร
565ค่ะ
อุ๊ยผู้หญิงห้าว
เอาลูกโป่งไปครับ
ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยครับคุณคาเมล
ขอบคุณนะคะ แต่ที่หลัง
ฮะฮะฮะ
ผู้หญิงห้าว
ที่หลังอะไรน้องที่หลังอะไรน้อง
สไตล์ห้าว
ให้เหมือนเดิม
เอาสไตล์ห้าวพี่สไตล์ห้าวไหม
อ้าวแล้ว
โอ้โห
หญิง
หนูๆอยากเล่นเครื่องเล่นไหนอันแรกอะครับน้องๆหนูๆเอานี่ดีกว่า
เอานี้ได้พาเขาไปเล่นดีกว่า
มาตามพี่มาตามพี่มามาตามพี่มา
ไม่ขึ้นครับพี่ไม่ขึ้นครับ
เอาหนูคนสุดท้ายเหรอเนี่ยมาหนูเลขอะไรคะหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
สไปค่ะ
ค่ะหนูเลขอะไรคะ
ต้องเยอะหน่อยนะพี่น้องนะทิปต้องเยอะหน่อยนะน้องนะ
760
แล้วอันไหนเสียวสุดคะเครื่องเล่น
โอ้โหเสี่ยวทุกอันครับน้องเดี๋ยวพี่พาไปเล่นเสี่ยวทุกอันพี่รับรอง
ขอบคุณค่ะ
เล่นพี่ไมเคิลนี่เสียวไหมคะ
ชูก้าชอบเสียวๆอ่ะ
ได้ครับ
เล่นพี่ไมเคิลนี่
อันไหนดีวะเพื่อนเพื่อนแนะนำผมหน่อยเพื่อน
เออเดี๋ยวไวกิ้งก่อนอันแรกเฮ้ยไปมานี่ไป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 มานี่ไป
เฮ้ยน้องครับตามเพื่อนหน่อยครับมาเดี๋ยวเราเล่นพร้อมกันครับเดี๋ยวเราเล่นพร้อมกัน
มาไปมา
ผมว่าต้องอันที่เสียวๆครับน้องจะได้
ไม่อันนี้เราเอาไวกิ้งก่อนพี่มัน
ปกติหนูๆได้เคยเล่นไหมครับเนี่ยน้องๆหนูๆตรงนี้
ไม่เคยค่ะไม่เคย
โหเสียวมากเลยนะครับวันนี้เสียวมากเลยนะบอกก่อน
อยากเล่นพี่อะค่ะ
ก็ชอบเสียวๆอ่ะ
เสียวเท่าแดดดีไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ซื้อตั๋วกันเลยครับซื้อตั๋วครับตรงนี้ครับมา
น้องไปขึ้นรถดีกว่ามั้งพี่ว่าไม่ต้องเล่นละ ไปกัน
มีตังซื้อตั๋วใช่ไหมน้อง
ซื้อตั๋วแล้วกด E ตรงเนี้ยตรงนี้นะครับใช่ปะ
พี่ไมเคิลแทนได้ไหม
อ๋อข้างบนเหรอ
น้องต้องทิ้งที่น้องถือก่อนนะถึงจะซื้อได้น้อง
ตามพาลงที่ดูแลเครื่องเล่นเหรอไอ้น้องพาลงสีแดงข้างบนหัวแดงข้างบนน้องเล่นไงนะ น้องชาย
ฮะ
เล่นไงน้อง
ได้ไงน้องพะลงดูแลไวกิ้ง
หนูขึ้นไปได้เลยนะครับหนูขึ้นไปได้เลยครับหนูขึ้นไปได้เลยนะ
พะลงไม่ทำงาน
ข้างบนขึ้นได้เลยนะครับขึ้นได้เลยนะขึ้นได้เลยนะตามไปนะครับซื้อ ticket ก่อนนะครับซื้อ ticket ก่อนนะซื้อ ticket ก่อนนะครับ
รอหยุดก่อน
อ๋อรออยู่โอ้โหโอเคนะต่อแถวต่อแถว
ไม่แล้วน้องอ้วนมันยืนเร็วนี้ครับเนี่ยน้องอ้วน
ครับพี่
อ๋อเราไม่เล่นเหรอครับ
คืออะไรต้องบอกก่อนแล้วระวังนะครับ
ซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วเลย
ค่อนข้างเสียวแล้วเนี่ยบอกก่อน
พาลงแนะนำหน่อยครับพาลงแนะนำวิธีการเล่นหน่อยนะครับ
นี่นาวก็ต้องรอให้มันหยุดนะครับ
ไอ้ผมบั๊กอ่ะ
มันจะหยุดกี่โมงอะพี่
ใกล้หยุดแล้วน้องเนี่ยใกล้หยุดแล้วนี่คือใกล้ละ
ใกล้แล้วครับ
นะ
แต่ของพี่น่าจะไวกว่านี้นะเวลาพี่แบบทำอะไรพวกเนี้ย อันนี้ช้าไปหน่อย
อันนี้แบบนี้เหรอ
วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง
อ๋อพี่วิ่งพี่วิ่ง
โอ้บั๊กไปต้องมีเกมอีกโอ้
รอไปหนึ่งครับใกล้เสร็จละ
ใช่ครับใกล้ๆ
จะถี่ไหมคะเนี่ยตอน
ก็แล้วแต่อารมณ์เลยครับว่าเขาจะถี่หรือว่าอยู่ที่หนูเลยครับว่าหนูต้องการแบบไหน
ขอแรงๆทีๆเลยค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
หมายถึงเครื่องเล่นใช่ไหม
โอ้ my god
เครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใจเย็นครับใจเย็นพี่ใจเย็น
ใกล้แล้ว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 
ใกล้หยุดแล้วครับใกล้หยุดแล้ว
จะเปิดแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่เคลียร์ผู้จัดการให้น้อง
โอเคค่ะ
น้องน้องขึ้นได้แล้วครับน้อง
เดี๋ยวขึ้นมันให้ขึ้นยังมันมีขึ้นยังมันมีปุ่มให้ขึ้นยัง เดี๋ยวรอมันมี
ยังไม่ขึ้น
แล้วขึ้นยังครับแล้วพร้อมขึ้นยัง
ขึ้นพี่ได้ไหม
มีปุ่มขึ้นพี่ไหมคะ
ตรงนี้มันจะสาธารณะไปนะครับ
ขออนุญาตหลีกเลย
เปลี่ยนเครื่องเล่นไหมถ้าจะขึ้นพี่อ่ะ
พี่ทักขายเราไปไหมอุ้ย
เออใจเย็น
รอน้องรอน้อง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
รีบน้อง
รอมันนิ่งก่อนนะครับรอมันนิ่งก่อนนะครับ โอ้โห อยากเห็นหกล้มบ่อยๆจังเมื่อกี้
ยัง
เอ้ยเมื่อไหร่จะนิ่งครับนิ่งกี่โมงครับนิ่งกี่โมงอันนี้นิ่งกี่โมง
ไปซื้อข้างล่าง
เฮ้ยพันลงดูแลแล้วพันลงนิ่งกี่โมงเนี่ย
นี่มา
ของดีของ
เอามือหยุดหน่อยครับเอามือหยุดหน่อย
ของมันดีมันก็จะเสร็จช้าหน่อย
เรียกเลยครับเรียกเลยครับเรียกเลยครับเรียกเลย
ไม่
ขึ้นมาเร็วเออกดซื้อแล้ว
กด E เลยน้องกด E เลยน้อง
เลือกแล้วเปิดตะโกนด้วยนะครับเปิดตะโกนด้วยนะครับเวลาเล่นเปิดตะโกนด้วยนะครับ
กด E นะครับน้อง
ขึ้นได้
กด E ทุกคนเลยครับน้องกด E
ต้องเลือกที่นั่งดีๆต้องเลือกที่นั่งนะมันมีที่นั่งเต็มด้วยนะครับเลือกที่นั่งดีๆนะ นั่นแหละ
อันนี้หนู
เอาไม่ได้อ่ะ
โอ้ยใจเย็นน้องโอ้โห
พี่ซื้อตั๋วหนึ่งพี่ลืมซื้อตั๋วไปเนี่ย
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ทันแล้วครับ
ทันปะ
พี่ไมเคิล
โอ้โห
พี่ไมเคิลพี่ไมเคิลไม่ทันแล้วพี่
แดดดีไม่ทัน
ไม่เป็นไรดิพี่ยืนเชียร์หนูอยู่ข้างๆก็ได้จ้าคนสวย
แดดดีค่ะ
หนูเนี่ยเริ่มขยับเลยนะหนูไหนเสียงอะหนู
อุ้ย
เบาอยู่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 
อุ้ยอยากขึ้นอ่ะ
กินหน่อยเร็วกินหน่อยเร็วกินหน่อย
หนูพี่กลัวแล้วหนู
เฮ้ยเฮ้ยดีหนู
โอ้ยแรงๆหน่อยได้ไหม
แรงๆหน่อย
ฮัลโหลดูแลหน่อย
ฮัลโหลก่อนแรกวันนี้ได้ไหมครับเนี่ยโอ้ยังไม่เสียวด้วยเลยเนี่ย
มันจะเริ่มเร็วแล้วนะครับคนสวย
ยังไงเนี่ย
ต้องกินหน่อยแล้วครับเร็วแล้ว
มาแล้วมันเริ่มเร็วแล้วนะมันเริ่มเร็วแล้วนะ
น่ากลัวขนาดนี้ไม่มีเสียงเลยเหรอ
โอ้ยเสียว
โอ้
เสียวจังเลย
โอ้ สวยสวยมากหนูสวยจริงสวยจริงสวยจริงโอ้โห แรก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 แบบโอ้โห แรงแล้วมันแรงมากเลยครับน้องมันแรงมากเลย
น้อง
โอ้
น้องอีกมันแรงอีกน้อง
โอ้โห
มันแรง
ไหวไหมคะหนูดูไหวไหมคะเนี่ย ฮะ
โ
หนูไหวไหมหนูหนูไหวไหมครับ
มันแรงได้กว่านี้
โปโลวาวไปไม่ไหวแล้ว
หนูไหวใช่ไหมหนูตอบพี่หนูไหว
โปโลตั้งแล้วโปโลตั้งแล้ว
มันแรงได้กว่านี้อีกน้อง
โปโล ทำไมที่พักแขนมี3อันวะน้อง
โปโลตั้งแล้วโปโลตั้ง
ที่พักแขนทำไมมี3อันวะน้องชาย
โอ้น้องไหนอะเสียงอะน้อง
โอ้ไม่มีเสียงอะไรอย่างงี้
จะตรง ไหนเสียงอะน้อง
ไปเองเด็กน้องไปเองเด็กน้องชายพี่เองยังเด็กเองยังเด็กน้องเองยังเด็กเองยังเด็กน้องเองยังเด็กน้องโอ้โห
ไม่ได้ยินพูดอะไร
เสียวอีกน้องเสียวอีกเนี่ยเสียวขนาดนี้ไม่พูดเสียวอีกน้องเสียวอีก เอาอีกน้องเอาอีกเสียวอีกได้กว่านี้
โปโล โปโลเจน
โอ้โห
เสียวได้กว่านี้น้องพี่ว่า
มี energy ปะ
น้องพี่ว่าน้องพี่เริ่ม พี่ว่าน้องพี่เริ่มไม่ไหวแล้วน้องพี่ว่าน้องพี่เริ่มไม่ไหวน้องลงมาดีกว่าพี่ว่าฮะ
น้อง อย่างนี้มาเล่นทุกวันมาเล่นทุกวัน
ไอ้โปโลมาไปชี้หน้าเขาทำไมอะน้องเอ้ย
พี่มี energy ไหม
ยาวๆหน้านี่เสาเลยเนี่ย
อยากเล่นพี่ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โห
หนูต้องขอโทษกับน้องๆด้วยนะคะ
โหไม่เป็นไรครับน้องผมชอบครับ
น้ำลายไหลครับน้องผมน้ำลายไหล
เล่นมันมากเลยครับอยากให้เล่นทุกวันเลยครับอยากมาให้เล่นทุกวันเลย
โปโลอะไรนะ
ทำไมตรงนั้นเปียกอะคะ
น้ำลายเปียกเปล่า
ไอ้เปียกน้ำลายไอ้เปียกนั่งน้ำลายไหลอยู่ไหนเนี่ยเปียก
น้องตะโกนอีกน้องตะโกนอีก
พี่ว่าไงดูอยู่นะฟัง
น้องเครื่องเขย่าน้องเครื่องมันสั่นน้องเครื่องมันสั่นเนี่ย
แรกๆขำนะแรกๆขำไม่ได้แรกๆ
สั่นแรงเกินไปไหมคะ
เรื่องนี้คือเครื่องเล่นอะไรครับเนี่ย
มีเครื่องอื่นปะ
โอ้ย นี่ขนาดเครื่องยังไม่เสียเนี่ย
มีเครื่องอื่น
จังเลยค่ะ
มีเครื่องอื่นด้วยนะครับมีเครื่องอื่นด้วยนะครับมีด้วยครับมาเดี๋ยวพาเล่น
หนูฟังพี่นะ
หนูจะกลับร้านกี่โมงครับหนูจะกลับร้าน
เครื่องเล่นอื่นเสียวได้กว่านี้อีกครับลงมาเลยครับน้อง
ไม่กลับก็ได้ค่ะ
ผมมีนะครับผมมีเครื่องจักรครับผมมีเครื่องจักร
มาครับพี่ลองล่างนะพี่ลองล่างนะ
โชคมาไวเลยใครจะสักไหมครับใครจะสักกับโชคไหมครับ
มีไปรถบัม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 ไป
โอ้ยถ้าบัมทีนี่แบบโอ้ยถ้า